ไทรอยด์แบบไหนที่คนเป็นเยอะที่สุด อยากรู้ไหมคะ ไทรอยด์แบบไหนที่คนไทยเนี่ยเป็นเยอะที่สุด ถ้าอยู่ในวัยทำงานหรือผู้หญิงนะคะ ยิ่งต้องรีบฟังนะคะ โรคไทรอยด์นะคะ ที่คนเป็นเยอะที่สุดในตอนนี้คือไทรอยด์ต่ำค่ะ โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ ในวัย 30 ถึง 55 ปีนะคะ จะมีอาการเหนื่อยง่าย ขี้หนาว น้ำหนักขึ้น ผมร่วง หน้าบวม หดหู่ ซึมเศร้า ไทรอยด์เป็นพิษค่ะก็มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานหนัก นอนน้อย เครียดจัด จะมีอาการนะคะ ใจสั่น เหงื่อออกเยอะ หิวบ่อย แต่น้ำหนักลด มีอาการนอนไม่หลับ แล้วก็ขี้หงุดหงิดค่ะ ล่าสุดนะคะ ก้อนที่คอหรือคอโตนะคะ ก็พบมากขึ้นค่ะในกลุ่ม 30 บวก บางคนไม่มีอาการเลย บางคนนะคะ เจอตอนส่องกระจกนะคะ หรือว่าตอนตรวจสุขภาพ รีบเช็คตัวเองนะคะ จะได้รีบฟื้นฟู ไม่เป็นเรื้อรัง และเราจะได้รู้ว่า